Quest Trial ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาแปล quest ให้คุณผู้ชมฟังเลยนะครับ Ayo say hi ครับทุกคนก่อนที่คุณผู้ชมจะเข้าไปดูคลิปนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ที่คุณผู้ชมกำลังดูอยู่เนี่ยเป็นการอัดคลิปรอบที่ 2 ของผมนะครับก็คือรอบแรกอะผมอัดเสร็จไปตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์แล้วนะครับพอผมอัดมาเสร็จปุ๊บแล้วกำลังจะเข้าโปรแกรมตัดต่อกลายเป็นว่าเสียงที่ผมอัดไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงพูดผม หรือว่าเสียงเกมก็ไม่มีนะครับก็กลายเป็นว่าผมจะต้องมาอัดคลิปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอัปเดต 9.0 กันในแมป Anime Rangers นะครับว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างนะครับ โอเค let's go อ่ะ เรามาดูหน่อยซิว่า 9.0 เนี่ยเขามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ก็ 9.0 เนี่ยเขาได้เพิ่มอนิเมะจากเรื่อง Overlord เข้ามานะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าผมก็ไม่เคยดูเหมือนเดิมนะครับ จริงๆ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยดูอนิเมะหรอกแต่ว่าผมชอบในเรื่องของพวกแบบโมเดลตัวละครดีไซน์ตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีตัวละครที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมด 4 ตัวนะครับ จะเป็นตัว The Supreme Being ก็คือตัวกระโหลกตัวนี้ก็คือตัวพระเอกนั่นแหละนะครับ น่าจะชื่อตัวอะไรนะไออะไรสักอย่างป่ะถ้าผมอ่านผิดก็บอกกันได้นะครับ ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่ามันชื่ออะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกกัน น่าจะไอหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ต่อมาครับก็คือชาวเทียหรือว่าชื่อในเกมก็คือเชลแทนะครับ ระดับ mythic นะครับ สามารถ evo เป็นระดับ mythic ได้เหมือนเดิมนะครับ mythic evo เป็น mythic ก็ตามนั้นนะคุณผู้ชม แล้วก็เดโมนี่น่าจะเป็นดิมิเอิร์กนะครับ ก็สามารถ evo ได้เหมือนกันนะครับ เป็นระดับ mythic แล้วก็ต่อมาก็คือตัวอัลเบโดครับ หรือว่าอัลเดโบในเกมนะครับ ระดับ mythic สามารถ evo ไปเป็นขั้น secret ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ quest trial นะครับ เดี๋ยวผมจะแปล quest ให้คุณผู้ชมฟังด้วยนะครับว่า quest แต่ละ quest เนี่ยทำอะไรบ้าง และพอคุณผู้ชมทำ quest เสร็จเนี่ย ก็จะได้ของเอามา craft สำหรับตัว The Supreme Being เดี๋ยวผมค่อยอธิบายที่หลังแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมาครับเป็น raid ด่านใหม่ที่ชื่อว่า Nazarick Library นะครับ ก็เป็นด่านของ Overlord นี่แหละนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นเกี่ยวกับการ rebalance ตัวละครครับ ตอนนี้น่าจะเป็นตัวละครพุชชี่ครับ ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ ในแมป Anime Ranger เนี่ยเขาจะทำการ rebalance ตัวละครใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็ทีม meta เก่าๆเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่แต่ว่าบางตัวก็อาจจะไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยความที่damage มันสูงเนี่ยทำให้เกมมันเสียสมดุลไปเยอะมากนะครับ ที่ผมไปเห็นใน Discord เกมมา ก็ต่อมาครับก็จะเป็น Quality of Life ครับก็คือเอา Swarm Event เนี่ยออกแล้วนะครับ แล้วก็ Holiday Event เนี่ยก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสำหรับการอัปเดต 9.0 ก็ถามว่าเพิ่มอะไรมาเยอะไหมก็สำหรับผมรู้สึกว่ายังไม่เยอะมากขนาดนั้นนะครับแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมอัปเดตมายังไงเราก็ต้องเลยครับแล้วก็เรื่องที่มันดีสำหรับผมเลยก็คือเขาได้เอาหน้าตาตัวละครกลับมาแล้วนะครับ หมายถึงว่าตัวละครใน 9.0 เนี่ยในเรื่องของ Overlord เนี่ยเขามีหน้าตาตัวละครนะคุณผู้ชม แต่ว่าตัวอื่นเนี่ย เช่นอย่างตัวเขาที่คุณผู้ชมเห็นในหน้าจอนะตอนนี้เนี่ย มันก็ยังไม่มีนะครับ ก็อาจจะต้องรอในอนาคตนะครับ เผื่อเขาเอากลับมานะ ผมก็ยังหวังให้เขาเอากลับมาอยู่ดี ก็เดี๋ยวผมพาไปดูด่าน raid หน่อยแล้วกันนะครับ ไปที่ play เลยแล้วก็ create room นะครับ แล้วก็ไปที่ raid stage ตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหม Nazarick Library นะครับ มี Act 1 Act 2 Act 3 Act 4นะครับ Act 1นะครับจะ drop พวก token drop เทียนแล้วก็ drop gem นะครับ แล้วก็ drop ตัวละครดีมิเอิร์กหรือว่าตัวเดโมนะครับ โอกาส drop 3%นะครับ แล้วก็ Act 2ก็คือ drop แค่เหรียญกับเทียนนะครับแล้วก็ gem แค่นั้นเองนะครับไม่มี drop อย่างอื่นนะครับถ้า act นี้คุณผู้ชมลงเสร็จเนี่ยก็สามารถข้ามได้เลยนะครับแล้วก็ act 3ครับจะ drop เหมือนเดิมคุณผู้ชมเหรียญเทียนแล้วก็ gem นะครับแล้วก็อันนี้ครับคุณผู้ชมอันนี้สำคัญมากนะครับ Blood Vial นะครับซึ่ง Blood Vial เนี่ยมันค่อนข้างสำคัญมากครับเพราะว่ามันใช้ในการ craft ตัวละครนะครับ craft ยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ act 4ครับก็จะเพิ่มตัวละครอย่างตัวอเวโดเข้ามานะครับโอกาส drop 1%นะครับแล้วก็มีแบบ shiny ด้วยนะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูเลยแล้วกันนะ ไปดูกันคุณผู้ชมเหมือนที่ผมไปอ่านมาณตอนนี้นะครับก็คือเขากำลังจะปรับปรุง Anime Ranger X ใหม่ทั้งหมดนะครับเอาง่ายๆเลยคือ reset จักรวาลนั่นแหละทำให้มันดีขึ้นทำให้มันสมดุลมากขึ้นนะครับพอพูดตามตรงว่าตอนนี้ผู้เล่นมันหายไปเยอะมากครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ Act 4ครับลงไปเลยครับทีมที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม นี่ครับจริงๆผมรู้สึกว่ามีแค่ตัว damage สูงๆเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ไหวแล้วนี่คุณผู้ชมตัวไอนี่ตัวนี้นี่เห็นไหมเอ้าไปไหนแล้ววะน่ะอ๋อตาย <laughs> ไปไหนวะมันอยู่ไหนเนี่ยเอ้ยหรืออยู่ไหนเอ้ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนวะอ่ะนี่คุณผู้ชมนี่ผมทำมาแล้วนะครับนี่นะเห็นปะ damage แรงอยู่นะ38ล้านนะครับคือจริงๆตอนนี้ damage มันเริ่มจะไม่ค่อยเวอร์แล้วเพราะว่าเหมือนเขากำลังทำการปรับให้มันสมดุลมากขึ้นเรื่อยๆแหละพอลงเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้เหรียญมาทั้งหมด35แล้วก็เทียน7อันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีดวงก็สามารถ drop ตัวอาเบโดได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้นะสำหรับการลง raid นะครับ อย่างที่ผมแนะนำไปก็คือไม่จำเป็นจะต้องมีตัวละครที่ติด meta มากหรอกแต่ก็ขอให้มีตัวละครที่ติด top damage หน่อยละกันนะครับอย่างเช่นแบบอย่างคลาวก็ได้ใช่ไหมหรือว่าอย่างตัวแกปปี้เองก็ได้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมหรือถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ ผมรู้สึกว่าโบลอสก็น่าจะใช้ได้แหละอ๋อกิลกาเมสคุณผู้ชมกิลกาเมสก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับกิลกาเมสหรือว่าตัวโจโจเองก็ใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับการลง raid นะครับโอเคนะพอคุณผู้ชมลง raid เสร็จนะครับก็คือคุณผู้ชมจะได้เหรียญมาใช่ไหมครับก็เอาไปซื้อที่ตรงนี้คุณผู้ชมทุกคนมาที่ Merchant นะครับแล้วก็ไปที่ Overlord นะครับนี่นะ Overlord Raid Shop นะครับอยู่ตรงเนี้ยข้างๆอูซบใช่ไหมตรงนี้ครับกด E ไปเลย ก็ของครับมีทั้งหมด 4 อย่างที่จำเป็นสำหรับผมนะก็คือ 1 เลย Vampire Lance นะครับแล้วก็ Demon Axe แล้วก็ Demon Mask นะครับแล้วก็ Blood Vial นะครับซึ่ง 3 อย่างแรกครับไม่ว่าจะเป็น Vampire Lance Demon หรือว่า Demon Mask เนี่ยจะเอาไว้สำหรับการ EVO ตัวละครไปอีกขั้นหนึ่งนะครับส่วน Blood Vial อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่ามันเอาไว้สำหรับการ craft ตัวละครนะครับสมมุติว่าคุณผู้ชม craft มาได้800เหรียญใช่ไหมคุณผู้ชมซื้อ Blood Vial มา 1 อันหรือ ถ้าเกิดคุณผู้ชมขี้เกียจฟาร์มก็สามารถฟาร์มได้ที่ Act 3นะครับโอกาส drop 1%นะครับแต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลงฟาร์มมันจะไวกว่านะสำหรับผมนะรู้สึกนะประมาณนี้นะครับพอคุณผู้ชมซื้อเสร็จมาเนี่ยคุณผู้ชมไปที่อัปเกรดนะครับแล้วก็ไปที่ตัว crafting คุณผู้ชมนี่ตัวนี้นะแล้วก็เลือกที่ misc ตรงนี้ครับเห็นไหม มันจะมีตัวละครชาวเทียอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวละครอย่าง The Supreme Being ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวระดับ Ranger นะครับคุณผู้ชม ตัวละครชาวเทียเนี่ยจะใช้แค่บัตรไวเอลอย่างเดียวนะครับ พอคุณผู้ชม craft มาเสร็จก็จะได้ตัวนี้ 1 ตัวนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับการ craft ตัวละครอย่างตัวชาวเทียนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือ Quest Trial ใช่ไหมครับนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูนะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปลให้คุณผู้ชมฟังเลยนะครับว่าแต่ละ quest เนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างครับ เพราะว่าส่วนตัวผมแล้วอ่ะผมทำเสร็จแล้วนะครับ เสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ จริงๆ quest มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายครับ คุณผู้ชมก็ไปที่ quest นะครับ แล้วก็ไปที่ trial นะครับ คุณผู้ชมเข้ามาแล้วก็เลื่อนไปที่ขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้คุณผู้ชมเห็นไหมตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะสอนทีละ quest ทีละ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาแปล quest ให้ก็เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะมาแปล quest ให้คุณผู้ชมฟังเลยนะครับ แล้วก็มันจะมีบางอย่างที่ยุ่งยากไปสักนิดนึงแล้วกันครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากหรอกแต่แค่มันต้องหาเพิ่มขึ้นนะครับ ทุกคนเห็นตัวละครอย่างชาวเทียหรือว่าตัวอัลเบโดหรือแม้แต่ตัวดิมิเอิร์กไหมสาม quest แรกครับคุณผู้ชมมันก็คือการ evo ตัวละครทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น evo ชาวเทีย quest แรกนะครับ quest 2ก็คือ evo อัลเบโดนะครับ แล้วก็ quest 3นะครับมันก็จะทำการ evo ดิมิเอิร์กนะครับซึ่งพอคุณผู้ชม evo เสร็จเนี่ย3 quest ล่างนะครับมันก็คือการเอาแต่ละตัวละครเนี่ยไปทำเงื่อนไขให้เสร็จนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับตัวชาวเทียเนี่ยจะต้องเอาไปใช้ก็คือฆ่าศัตรูให้ครบ 1,000 ตัวนะครับผมแนะนำว่าลงด่าน story ธรรมดาก็ได้ครับเอาลงตัวเดียวก็ได้เอาที่คุณผู้ชมไหวอะเอาลงไปตัวเดียวนะครับตีจนกว่ามันจะครบ 1,000 ตัวนะครับคุณผู้ชมสำหรับ quest 4นะแล้วก็ quest 5ครับก็คือเอาตัวอัลเบโดเนี่ยไปทำ damage ได้ครบ 750 ล้านนะครับแล้วก็ต่อมาครับก็คือ Active Burn 500 ครั้งด้วยตัวดิมิเอิร์กใช่ไหมครับ ก็คือเอาตัวดิมิเอิร์กเนี่ยไปทำการฆ่ามันเหมือนเดิมเนี่ยทั้งหมด 500 ครั้งนะครับ ก็3 quest ล่างถ้าเกิดว่าจะเอาไว้ชัวร์ในการทำเนี่ยผมแนะนำว่า EVO ไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าตอนผมทำเนี่ยผม EVO ไว้นะครับ แล้วพอคุณผู้ชมทำเสร็จบนเนี่ย6 quest นะ คุณผู้ชมก็รับนะครับ แล้วก็มันก็จะได้ EXP 3 อันบนใช่ไหมแล้วก็จะได้ของเขาทั้งหมด4อย่างนะครับ จะเป็นแหวน 3 วงนะครับ แล้วก็เป็นคาถาที่อยู่ด้านซ้ายมืออันนี้ 1 อันนะครับ ถามว่าพอได้ 4 อย่างนี้มาแล้วเนี่ย เอาไปทำอะไรต่อนะครับ ก็คือการเอาไป craft ตัวละครอย่าง The Supreme Being มานะครับ วิธีการ craft เหมือนเดิมคุณผู้ชมไปที่อัปเกรดครับ แล้วก็ไปที่ crafting ครับ ทุกคนเห็นไหมตัวเนี้ยข้างๆครับเห็นปะมันจะมีคาถา1อัน แล้วก็มีแหวน 3 วงใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวละครทั้งหมด 3 ตัว ที่ผมบอกคุณผู้ชมไปว่า quest มันจะมีความยุ่งยากหน่อยก็คือ สมมติว่าคุณผู้ชม EVO ตัวละครทั้งหมด 3 ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างชาวเทียเองหรือว่าดิมิเอิร์กหรือว่าอาเบโดเนี่ยมันจะขึ้นเป็น0/1ครับในการที่คุณผู้ชมมาทำ quest ตัวนี้เสร็จเนี่ยจำเป็นจะต้องมีตัวละครอย่างชาวเทีย 2 ตัวดิมิเอิร์ก2ตัวแล้วก็อาเบโด2ตัวนะครับสรุปอย่างง่ายๆเลยก็คือคุณผู้ชมจะต้องมีตัวละคร 3 ตัวนี้อย่างละ2ตัวนะครับก็คือตัวละครแรกเนี่ยเอาไว้สำหรับ EVO นะครับแล้วก็ตัวละครที่2เนี่ยเอาไว้สำหรับ craft ตัว The Supreme Being นะครับโอเคนะ หรือถ้าเกิดคุณผู้ชมยังไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมจะได้อธิบายนะครับประมาณนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะอธิบายครบแล้วแหละแล้วก็ในส่วนของ quest เนี่ยอย่างเช่น ฆ่ามอน 1,000 ครั้งเนี่ยผมแนะนำว่าให้ลง story ธรรมดานะครับแล้วก็ตัวอัลเบโดที่ต้องทำ damage 750 ล้านเนี่ยก็แนะนำว่าไปลงในส่วนของ test place นะครับนี่คุณผู้ชมตรงนี้นะ ตัวอัลเบโดมาลงตรงนี้นะครับคุณผู้ชมตัว test place ต้องโงกุลตรงนี้นะครับ ผมลงให้ดูเลยแล้วกันนะครับลงไปโอเคมาคุณผู้ชม คุณผู้ชมเข้ามาใน test place เนี่ยก็สามารถปล่อยให้มันตีได้เลยนะครับ สมมติว่าตัวบอสตายเนี่ยเห็นไหมพอบอสตายปุ๊บคุณผู้ชมก็ทำการ restart นะครับ ทำวนไปจนกว่าจะครบ750ล้านนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับการทำตัวอัลเบโดนะครับแล้วก็ quest ต่อมาก็คือจะเป็นการให้ตัวดีมิเอิร์กเนี่ยทำการเผาไหม้ศัตรู500 ครั้งใช่ไหมครับผมก็แนะนำว่าให้ติดไปทุกครั้งที่คุณผู้ชมจะทำ quest แต่ละ quest นะครับสมมติว่าคุณผู้ชมจะไปทำตัวละครอย่างชาวเทียเนี่ยก็เอาตัวอย่างดิมิเอิร์กใส่ไปด้วยนะครับเพื่อให้มันทำการเผาศัตรูให้ครบ500 ครั้งนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำอัลเบโดเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ตัวดิมิเอิร์กไปด้วยนะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับการทำ quest นะงั้นเดี๋ยวผมเอาตัว Supreme Being ไปลงอีเวนต์ Ascension หน่อยดีกว่าว่าจะจบกี่วินะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูผมไม่รู้ว่านะตอนนี้คุณผู้ชมเล่น map อะไรกันอยู่ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับมาคุณผู้ชม Ascension Event ครับดูซิจบกี่วิ ไปเลยครับแล้วก็ The Supreme Being เนี่ยผมใช้ buff 0.1 นะโอ้9วิว่ะยังพูดไม่จบเลย ลงอีกสักรอบแล้วกันอีกสักรอบดูซิดู damage ดิเท่าไหร่เนี่ย122 ล้านคุณผู้ชม เอาเรื่องอยู่ไม่แย่เนี่ย ตีไปครับโอ้โหไง มอนเลือดลดยาวๆครับ จริงๆก็ช้าแหละแต่ก็ไม่เป็นไรคุณผู้ชมผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วตัวนี้ก็ น่าจะนอนคังเหมือนเดิม <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้คุณผู้ชมแบบว่ามีตัวเล่นมากขึ้นนะครับ ตีไปตีไปเลยปาบปาบเกลี้ยง ก็36วินะครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับการลง Ascension Event นะครับผมคิดว่าผมน่าจะบอกหมดแล้วแหละสำหรับอัปเดต 9.0 นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่เข้าใจในการทำ quest ตัว Supreme Being เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับจริงๆคลิปนี้มันยาวมากนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปแรกไปเนี่ยผมมีการปั้นตัวละครให้คุณผู้ชมดูด้วยแล้วก็มีการพูดถึงนู่นถึงนี่เยอะมากนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการอัปเดต 9.0 เนี่ยก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าถามส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรที่ทำให้มันว้าวหรือว่าดึงดูดผู้เล่นเก่ากลับมาให้เล่นมากขึ้นเหมือนเดิมครับที่เห็นล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมคนเล่นอยู่ประมาณ 5,000 กว่าคนนะครับก็พูดตามตรงว่าถ้าเขาไม่รีบแก้ไขในเรื่องต่างๆในเรื่องบั๊กเองก็ตามหรือสมดุลในเกมก็ตามแมปนี้มันก็อาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับผมเชื่อว่านะตอนนี้คุณผู้ชมน่าจะเล่นแมปอื่นกันเยอะมากแหละไม่ว่าจะเป็นอนิเมะแวนการ์ดเองหรือว่าอนิเมะการ์เดียนอนิเมะครูเซเดอร์หรือแม้แต่อนิเมะลาสแตนผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะย้ายไปเล่นแมปนั้นกันแล้วนะครับเพราะส่วนตัวผมก็ไปเล่นเหมือนกันนะสำหรับอนิเมะลาสแตนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ